คำเตือน นิยายเรื่องนี้เกิดขึ้นจากจินตนาการของผู้เขียน บางตอนอาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม แนะนำสำหรับผู้มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ผู้เขียนไม่ได้มีเจตนาชี้นำ ชักจูง ในเรื่องค่านิยมทางเพศใดๆทั้งสิ้น นิยายยูริ เรื่อง Hello MAMA ตอนที่สี่ ของขวัญ นี่เธอ ทำงานให้มันดูมีเรี่ยวแรงหน่อยสิ ไม่ใช่มาอ่อนระโหยโรยแรงแบบนี้ น้ำเสียงเย็นเยือกจากหญิงสาวได้ดังขึ้น รวีวรรณแอบขมวดคิ้วเข้าหากัน เธอเกลียดน้ำเสียงแบบนี้เป็นที่สุด เพราะรู้ดีว่าเจ้าของน้ำเสียงเย็นนี้คือใคร เธอสูดลมหายใจเข้าปอดให้ลึกที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพื่อสะกดกั้นอารมณ์เอาไว้ไม่ให้อีกฝ่ายได้รับรู้ สวัสดีค่ะคุณจีจี้ รวีวรรณหันมาทักทายแล้วยกยิ้มให้ ทำราวกับว่าไม่รู้สึกรู้สาอะไรกับคำต่อว่าจากอีกคนเลย ทั้งที่ในใจนั้นมันร้อนแทบจะระเบิดออกมาเป็นเสี่ยงๆอยู่แล้ว อย่ามัวแต่ทักทาย รีบเติมของในชั้นวางให้เรียบร้อย ก่อนลูกค้าจะเข้ามา เจ้าของร่างเล็กกอดอกกล่าวขึ้น พร้อมจ้องมองรวีวรรณด้วยสายตาดูแคลง รวีวรรณจะรู้สึกอารมณ์ไม่ดีทุกครั้งที่ลูกสาวคนเล็กของเจ้าของร้านย่างกรายเข้ามา รวีวรรณเกลียดสายตาที่มองเธอ เกลียดน้ำเสียงอันเย็นเยือก และท่าทีดูหยิ่งยโสโอหัง หากเป็นไปได้ อยากจะดึงเข้ามาตบล้างน้ำสักทีสองที ยายผู้หญิงคนนี้ แต่ก็ทำไม่ได้ เธอทำได้เพียงมโนเท่านั้น เธอก็แค่สวยเท่านั้นแหละ อย่างอื่นก็ไม่ได้เรื่อง อย่าให้ถึงตาฉันบ้างนะยายบ้า เธอกลด่าในใจ พลางหยิบจัดข้าวของบนเชลฟ์ไปด้วย ยง มาเอาของที่นี่ไปเก็บด้วย ให้ไวเลยนะ ในที่สุด เธอก็ยังถูกยายโอหังคนนี้เรียกใช้งานอยู่ดี โอ๊ย เหนื่อยชะมัดเลย หิวด้วย รวีวรรณทิ้งตัวลงกับโซฟาพร้อมบิดร่างกายอันเหนื่อยล้านี้ จมูกสวยของเธอนั้นเหมือนจะทำงานได้ดีกว่าปกติ กลิ่นหอมจากอาหารได้ลอยฟุ้งเข้ามา เธอรีบดีดตัวลุกขึ้นอย่างอัตโนมัติ หิวจัง มากินข้าวได้แล้ว ฉันเตรียมอาหารไว้รอแล้วนะ อินทิราเตรียมหยิบถ้วยชามและอาหารขึ้นมาจัดวางไว้ที่โต๊ะ เมื่อรู้ว่าค่ำนี้ต้องมีใครบางคนกลับมาอย่างหิวโหย อร่อยหรือเปล่าเนี่ย รวีวรรณแสร้งถาม ในขณะที่สองมือหยิบจานชามเตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้ว อร่อยสิ วันนี้ฉันทำของที่เธอชอบไว้ให้เลยนะ รวีวรรณหยุดชะงักไปชั่วขณะ ผู้หญิงตัวเล็กคนนี้รู้ได้อย่างไรว่าเธอชอบกินอาหารตรงหน้านี้ หรือว่าหล่อนนั้นจะมาจากอนาคตจริงๆ บ้าน่า เป็นไปไม่ได้หรอก รู้ได้ไงว่าฉันชอบไอ้นี่ ก็ฉันเป็นลูกของเธอไงเล่า ก็ต้องรู้สิว่าเธอชอบอะไรไม่ชอบอะไร แสนรู้เป็นลูกหมาเลยนะเธอเนี่ย ไม่ว่าเปล่า รวีวรรณยกมือขึ้นมาขยี้ผมอินทิราด้วยความเอ็นดู จะว่าไปยายเด็กผู้หญิงคนนี้ก็เหมือนลูกหมาจริงๆนั่นแหละ ดวงตาเรียวๆกับคิ้วเข้มๆ ก็ดูน่ารักดี เฮ้ย อย่ามาจับผมฉันสิ ห่วงตัวไปได้ มาอยู่บ้านฉันก็ต้องตัวให้น่ารักหน่อยสิ เธอต้องดูแลฉันสิ เพราะฉันเป็นลูกของเธอนะ โอ้ย ดิคนเพี้ยนเลย รวีวรรณยื่นหน้าเข้ามาต่อว่าคนตัวเล็ก พร้อมยื่นมือเข้ามาทำหมายที่จะดึงจมูกน้อยๆของอินทิรา แต่มีเหรอที่อีกคนจะรู้ไม่ทัน เธอได้คว้ามือรวีวรรณเอาไว้ทันเวลาพอดี ดวงตาคู่เรียวจับจ้องมองตรงไปยังใบหน้าสวยของผู้เป็นแม่ พร้อมยกยิ้มขึ้นออกมาบางๆ รู้ทันหรอกนะว่าจะทำอะไรคุณแม่ รู้ทันได้ไงเนี่ย รวีวรรณทำหน้ายู่ยี่ขัดใจ ก็เพราะเธอทำแบบนี้กับฉันบ่อยๆไง คุณแม่ อย่างนั้นเหรอ รวีวรรณกล่าวขึ้นแล้วยื่นหน้าเข้าไปใกล้อินทิรามากขึ้น จนอีกคนหนึ่งถึงกับกลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบาก ทำไมจะต้องมาเขินอายแม่ตัวเองแบบนี้ด้วยเนี่ย อินทิรากำลังต่อว่าตนเองในใจ มะ มันใกล้เกินไปแล้วนะ อินทิราพยายามยกมือขึ้นมาดันร่างของรวีวรรณให้ออกห่าง ทว่าอีกคนหนึ่งนั้นหาได้ฟังเสียงกันไม่ จนตอนนี้เป็นหน้าสวยทั้งสองถึงแทบจะติดกัน เสียงลมหายใจเบาๆ ทำให้อินทิราขนลุกขึ้นมาแปลกๆ เธอพยายามเตือนตัวเองว่านี่คือแม่ของเธอ นั่นคือแม่ ทำไมหน้าเธอไม่เห็นเหมือนฉันเลย ถ้าเป็นลูกฉันจริงอะ แต่แล้วน้ำเสียงหวานได้ดังขึ้น จึงทำให้อินทิราตั้งสติได้ รีบถอยตัวออกห่าง ไม่ไหว หากใกล้กันมากกว่านี้ ความเป็นแม่ลูกอาจจะได้สะบั้นลงแน่ ฉัน ฉันจะไปรู้เหรอ ฉันอาจจะหน้าเหมือนพ่อก็ได้นะ จะว่าไป หน้าเธอคุ้นๆนะ คุณเคยเห็นที่ไหนเลย ใครล่ะ นึกไม่ออกอะ สงสัยจะเป็นคนที่ฉันไม่ค่อยชอบหน้าสักเท่าไหร่มั้ง อินทิราย่นหน้าใส่ คุณแม่ของเธอเป็นคนกวนประสาทได้ไม่น้อยเลยทีเดียวเนี่ย ยี่สิบห้า ธันวาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ขาเรียวรีบจ้ำเดินด้วยความเร่งรีบ เนื่องจากอากาศในค่ำคืนนี้ช่างหนาวเหน็บ มีนึกเห็นใจหญิงสาวตัวเล็กๆที่พยายามจ้ำเท้าเพื่อจะถึงบ้านตัวเองโดยไวที่สุด รวีวรรณเพิ่งกลับมาจากงานพาร์ทไทม์ที่ร้านมินิมาร์ท เธอทั้งเหนื่อยทั้งหนาว ภายในหัวสมองตอนนี้มีแค่เรื่องอาหารเท่านั้น ไม่รู้ว่าอินทิราผู้หญิงประหลาดคนนั้นได้ทำกับข้าวอะไรไว้ให้เธอกินบ้าง ทันทีเมื่อเปิดประตูบ้านเข้ามา น้ำเสียงแหบเล็กได้เอ่ยทักทายขึ้นด้วยความดีใจ Merry Christmas ค่ะ รวีวรรณเบิกยิ้มกว้างขึ้นมาทันใด เป็นวันคริสต์มาสแรกในรอบหลายปีที่เธอไม่ได้ทานอาหารคนเดียว หนำซ้ำยังมีอาหารที่เธอชอบทั้งนั้นวางเรียงรายตรงหน้า อินทิราผู้หญิงคนนี้วิเศษจริงๆ คนตัวเล็กรู้หมดทุกอย่างที่เกี่ยวกับเธอ เพียงแค่เวลาไม่นาน แต่เธอไม่อาจรู้เรื่องราวของอินทิราเลย ดีจัง มีแต่ของที่ฉันชอบทั้งนั้นเลย นี่มันเป็นเรื่องบังเอิญใช่ไหม ตั้งใจต่างหากเล่า รู้ว่าเธอชอบอะไร วันนี้ก็เลยทำเพื่อเธอเต็มที่เลยนะ คุณแม่ ร่างเพรียวบางทิ้งตัวเข้ามาสวมกอดคนตัวเล็ก ใบหน้าสวยซุกลงมาที่ไหล่บาง รวีวรรณรู้สึกดีจริงๆสำหรับวันนี้ ถึงแม้ว่าอากาศมันจะหนาวเหน็บ แต่ความรู้สึกข้างในมันช่างอบอุ่นเสียเหลือเกิน คุณแม่ อินทิราเอ่ยเสียงเบา เธอไม่กล้าจะร้องเรียกเสียงดังว่าแม่ เพราะเกรงว่าอีกคนหนึ่งจะฟาดมือลงบนหลังเธอ และเป็นไปอย่างที่คิดจริงๆ กำปั้นเล็กๆฟาดลงมาเบาๆพร้อมกับน้ำเสียงอู้อี้ที่ไหล่เล็กของอินทิรา ฉันบอกว่าห้ามเรียกแม่ไงเล่า ก็ได้ก็ได้ มันลืมตัวนี่นา อืม ขอบคุณนะ วันนี้ฉันมีความสุขที่สุดเลย อินทิราไม่ตอบอะไร เธอทำได้เพียงยกมือขึ้นมาลูบหัวกลมๆปล่อยๆ ความรู้สึกดีแปลกๆ นี้มันคืออะไรกันนะ จะมาใจบาปคิดแบบนี้ไม่ได้นะ อินทิราพยายามข่มใจตัวเองเอาไว้ ท่ามกลางมื้ออาหารอันแสนอบอุ่น รวีวรรณและอินทิราได้คุยกันอย่างสนุกสนาน ใบหน้าที่ยิ้มแย้ม บอกได้ว่าทั้งสองคนกำลังมีความสุข หากว่าเสียงกิ่งได้ดังขึ้น ทำลายบรรยากาศสนุกนี้ รวีวรรณย่นหน้าแล้วเดินออกไป เพื่อไปดูที่หน้าประตูว่าผู้ใดคือคนที่กดกิ่ง แต่แล้วใบหน้าสวยกลับบูดบึ้งขึ้นมาในทันที เมื่อพบว่าลูกสาวคนเล็กของเจ้าของร้าน ที่เธอทำงานอยู่นั้น คือผู้ทำลายบรรยากาศความสุขนี้ รวีวรรณเปิดประตูออกอย่างไม่ค่อยสบอารมณ์เท่าไหร่นัก น้ำเสียงขุ่นๆได้ถามขึ้น คุณมีอะไร หากว่าคนตัวเล็กไม่ได้ตอบอะไรกลับมา หล่อนยกมืออีกข้างขึ้นเพื่อปาดน้ำตา แล้วมืออีกข้างกำลังอุ้มอะไรอยู่ รวีวรรณชำเลืองมองบางสิ่งบางอย่างที่หล่อนอุ้มไว้ นี่มันเด็กทารกนี่ ขอขอเข้าไปหน่อยได้ไหม รวีวรรณมองเด็กที่อุ้ม หากเธอปล่อยให้ผู้มาใหม่ยืนตากอากาศที่หนาวเหน็บแบบนี้ มีหวังเด็กน้อยที่อุ้มอยู่นั้นจะได้แข็งตายเป็นแน่ เธอจึงพยักหน้าให้หล่อนเข้ามาข้างในก่อน ร่างเล็กก้มหัว ใบหน้าก้มมองพื้นในทันทีที่เข้ามาถึงบ้าน เสียงสะอึกสะอื้นไห้ดังขึ้น ขอร้องละ ช่วยเป็นแม่ของเด็กคนนี้ทีเถอะนะ เมื่อได้ยินเช่นนั้น รวีวรรณก็ร้องปฏิเสธดังลั่นบ้าน จะบ้าเหรอ ฉันจะเป็นแม่ของเด็กคนนี้ได้ยังไงเล่า แต่ แต่ฉันไม่มีทางเลือกอื่น ฉัน หล่อนสะอื้นไห้ออกมา จนแทบจะไม่เป็นคำพูด ร่างเล็กสั่นไหวด้วยแรงเสียใจ อินทิราลอบมองอยู่ห่างๆ แต่จะส่ายหน้าเบาๆพร้อมกับถอนหายใจออกมา เฮ้ย อะไรของเธอ ตั้งสติ เธอต้องตั้งสตินะ แล้วค่อยๆพูด รวีวรรณจับร่างที่ก้มหมอบนั้นให้เงยขึ้นมา ถ้าพ่อแม่ของฉันรู้ว่าฉันแอบมีลูก ชีวิตฉันต้องพัง มันต้องมีปัญหาแน่ๆ และแน่นอนว่าพ่อแม่ฉันคงไม่เอาเด็กคนนี้ไว้ ฉันไม่มีทางเลือกมากนัก ฉัน ฉันต้องการใครบางคนมาเป็นแม่ของเด็ก หรือไม่ฉันก็ต้องทิ้งเด็กคนนี้ไป สิ้นประโยค ฝ่ามือบางพาดลงที่ใบหน้าขาวของหล่อน ใบหน้าโกรธเกรี้ยวจับจ้อง ถือโทษบุคคลตรงหน้า เธอนี่มันเห็นแก่ตัว แต่ฉันมีเด็กคนนี้ไม่ได้ เธอมันเป็นยายบ้านางบ้าเอ้ย รวีวรรณเขย่าร่างเล็กด้วยความโกรธ ถึงแม้ว่าเธอกับผู้หญิงคนนี้ไม่ได้มีความเกี่ยวพันอะไรกัน เธอยอมรับการกระทำของคนตรงหน้านี้ไม่ได้ มันช่างเลวร้ายเหลือเกิน อาจเป็นเพราะเธอเองก็ไม่มีพ่อแม่ ถึงได้ยอมรับการกระทำนี้ไม่ได้ รวีวรรณเข้าใจความรู้สึกของเด็กน้อยตรงหน้า หากไม่มีพ่อแม่คอยดูแล ชีวิตมันยากลำบากเพียงไร มันว้าเหว่มากที่ต้องอยู่คนเดียว ใช้ชีวิตตามลำพัง จะด่าว่าฉันยังไงก็ได้ เธอด่ามาเถอะ ฉันยอมรับว่าฉันเห็นแก่ตัว ถ้าเธอไม่รับเด็กคนนี้ก็ไม่เป็นไร ฉันคงจะต้องทิ้งเด็กคนนี้แล้วล่ะ หล่อนกล่าวจบ เตรียมตัวที่จะลุกขึ้นยืน ทว่าร่างบางของรวีวรรณได้กางแขนสกัดกั้นเอาไว้เสียก่อน หยุดการกระทำบ้าๆเดี๋ยวนี้นะนางแม่ใจร้าย ฉันจะเป็นแม่ของเด็กคนนี้ให้เอง แต่มีข้อแม้ เธอจะต้องส่งค่าเลี้ยงดูเด็กคนนี้ และฉันจนกว่าตัวฉันจะเรียนจบมหาลัย ส่วนเด็กคนนี้เมื่อถึงเวลาที่กำหนด จะต้องเป็นลูกของฉันอย่างถูกต้องตามกฎหมาย เมื่อถึงเวลานั้น ค่าเลี้ยงดูฉันจะดูแลเธอเอง เธอจะรับเงื่อนไขนี้ได้ไหม เมื่อได้ยินเช่นนี้แล้ว หล่อนเบิกยิ้มมาขึ้นมาพร้อมพยักหน้าตอบรับโดยไม่ลังเลใดๆ เรื่องแค่นี้เศรษฐีอย่างหล่อนไม่มีข้อขัดข้องอยู่แล้ว ขอบใจเธอมากๆเลยนะ อืม ทีหลังก็อย่ามาเรื่องเยอะกับฉันนักล่ะ คนตัวเล็กทิ้งตัวเข้ามาสวมกอดรวีวรรณด้วยความดีใจ คนคนนี้เป็นผู้มีพระคุณกับหล่อนเสียจริง อินทิราได้ยินทุกถ้อยคำทั้งหมด ได้แต่ยกมือขึ้นมากมหน้าอกตัวเองเอาไว้ เธอไม่อาจกลั้นน้ำตาเอาไว้อยู่ เธอรู้คำตอบแล้วว่ารวีวรรณนั้นไม่ใช่แม่ของเธอ ทว่ากลับเป็นผู้หญิงใจร้ายคนนั้นที่เป็นแม่แท้ๆของเธอ ไม่คาดคิดมาก่อนเลยว่าชีวิตของเธอนั้นจะมาเจอกับเหตุการณ์แบบนี้ได้ สำหรับวันนี้ก็จบแล้วนะคะ ใครที่ผ่านเข้ามาฟังก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องเอาไว้ด้วยนะคะ และอย่าลืมมาติดตามบทสรุปของเรื่องในตอนต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ